สวัสดีค่ะ
จะมาพา
ทำอะไรคะ
อันนี้นะคะ
โอเค อ่ะเดินโชว์เลยค่ะ แนะนำได้ไหมคะ
ได้
โอเคได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะคุณดาริน โอ้โห เพื่อนอุ้ม baby ไหวด้วย อ่ะดารินแนะนำสิคะ
ไม่ทำมัน
วันนี้น้องดารินกำลังมาที่ไหนคะเนี่ย มาที่ไหนคะ อุ้ย มันมี alligator ด้วยเหรอ มันมีอะไรอีกคะ แนะนำได้ไหม
น้ำตก
น้ำตก water อะไร water อะไรคะ
ว้าว
Waterfall. What do you see? Who can see the parrot? ใครเห็น parrot? Parrot อยู่ไหน Parrot, where is the parrot? ใครเห็น parrot นกแก้วค่ะ นกแก้ว นกแก้วอยู่ไหนคะ โอเค Who do you see the mushroom? Mushroom. Where is the mushroom? Yeah, this is a mushroom. Okay, and next, what is it? Is a lab อะไร lab อะไร Rabbit
ไม่ใช่
ใช่ rabbit เปล่า
เป็ด
ออกกระรอกเหรอ Squirrel เหรอ อ๋อ squirrel Who do you see the turtle?
สัญลักษณ์ เดียวเดียวเดียว
The turtle, where is the turtle?
เดียว
What is
เดี๋ยวเดี๋ยว
It is a deer.
เดี๋ยว
Where is อะไรคะ Frog, frog.
อะไรคางคก
เออคางคกเหรอคางคกมาม่าไม่รู้ อ่ะดูซิ where is the duck? Mini duck, mini duck อยู่ไหนคะ A little duck อยู่ไหนคะ Little duck
เพื่อน
มีลูกเป็ดกี่ตัว
เพื่อน
One,
2
two,
3
three,
4
four,
5 6
six.
There are six.
There are six. Okay, where is the fish? Fish, fish. Who do you see the fish? ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่ะ ตรงนี้ยังไม่เคยมา ระวังนะ
ฝนตกเลย
Wow, what's the color of it?
Five and
White and
เดี๋ยวกระโดดลงไปนะคะ
orange,
กระโดดลงไปเลย
orange and
แบ
black and อะไรคะ
ไม่รู้
ไม่รู้แล้ว โอเค next,
มีสามสี
next. Do you like this? Do you like this?
อ้าว หนูอยากจะไปหาเดีย
อะไรคะ
อยากจะไปหาเดีย
ไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
เพราะว่าอะไร
มันมีจระเข้อยู่
เออจระเข้จริงด้วย
จะไปดูข้าง ว่าอิสระ ของคก ดัก
เดี๋ยววันนี้ไปถาม
แอน
teacher นะว่าคางคกภาษาอังกฤษว่าไง โอเคไหม
ทางเขาภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่วิ่งขึ้นวิ่งลงนะคะ
อะไรนี่นะ
เป็นอินทนินสาขาเปิดใหม่ค่ะทุกคน ก็มีสวนน้ำตกข้างๆไว้พักผ่อนนะคะ คนนั้นกำลังซุ่มอ่านหนังสืออยู่นะคะ นี่น้ำตกสวยงาม เด็กๆ จบการรีวิวแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนก่อน
สวัสดีค่ะ